สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการพิเศษเซียมเซียมชี้แจงแถลงไขค่ะ หลังจากเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เราได้รับจดหมายจากทางบ้านมาว่า อยากจะให้พวกเราเนี่ยไขความลับในการแปลกลอนทำนายค่ะ วันนี้นะคะเราเลยมาอยากจะนำเสนอ สาม ขั้นตอนง่ายๆในการเข้าใจกลอนทำนายได้ด้วยตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือ การหาคำสำคัญได้แก่คำว่า ถาม ถามถึง ถามหาในใบ เซียมซี เพื่อให้เราทราบตำแหน่งของเรื่องที่ทำนายค่ะ และคำว่า จง ระวัง อย่า เร่ง ให้ เพื่อให้ทราบถึงคำแนะนำและหาทางแก้ไขในใบ เซียมซี ค่ะต่อมานะคะ คือหาความหมายของคำศัพท์ยากในใบ เซียมซี ค่ะ เช่น ในใบที่เจ็ดนะคะคำว่า ภิรมย์ค่ะ เราสามารถหาความหมายของคำว่าภิรมย์ได้จากพจนานุกรมศัพท์ เซียมซี เว็บไซต์พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน หลังจากที่เราหาความหมายเจอแล้วนะคะ เราสามารถเลือกความหมายให้เหมาะสมกับบริบทของเรื่องที่เราจะทำนายได้ค่ะ ซึ่งมันจะนำมาสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะ คือการนำความหมายที่เราหาได้จากข้อที่แล้วเนี่ยมาใส่ลงไปในคำทำนายค่ะ และแปลให้มันอยู่ในบริบทที่เหมาะสม เช่น ยกตัวอย่างใบที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ ถามหาคู่สู่สมภิรมย์รัก ถามหาคู่คือการถามหาคู่รักคู่ครองคำว่าภิรมย์นะคะ มีความหมายว่ารื่นรม มีความรื่นเริงอย่างยิ่ง ซึ่งคำนี้นะคะมันจะแปลว่าคู่ชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นคู่ที่ดีมากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม ขั้นตอนในการทำความเข้าใจการทำนายง่ายๆ ฉบับน้องเซียมเซียม สามารถนำขั้นตอนเหล่านี้ไปปรับใช้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ